มนุษย์เฮา ยังมีความเชื่อสิ่งที่แปลกประหลาด มนุษย์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ มีเหตุมีผล ที่จะต้องฟัง สิ่งใด ควรที่เชื่อ สิ่งใดควรที่ถือ มนุษย์ผู้ประเสริฐ คิดเบิ่งแล้วก็เสียดายปัญญาเสียดายความคิด เสียเรื่องในที่ผิดๆ หลงงมงาย บ่ตึกตอง เสียโพดเสียพ่อ เสียว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เสียว่าผู้คนเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ สามารถช่วยเหลือได้ทุกอย่าง พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกแล้วว่าคนแอบอ้างอวดโอ้อุตริสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันบ่มีในตนมันบ่มีจริง เฮาก็ฮู้อยู่แล้ว แต่มนุษย์ปุถุชนเป็นหยังปัญญาคือคิดได้เพราะส่ำนี้ หลายๆอันหลายๆอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าสิเป็นทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าอวดโอ้อุตริ สามารถเสกใบขามให้เป็นต่อก็ได้ สามารถปรุงหวานปรุงยารักษาโรคภัยได้ เห็นภูตผีปีศาจนำขึ้นสู่สวงสวรรค์ คนก็หลงงมงายเสียไปเมิดหนักๆเข้าเหตุการณ์ที่อำเภอค่อนฉานชัยภูมิ แค่เป็นผู้เฒ่าน้ำบ่อาบสกปรกโสโครก สิเป็นผู้วิเศษได้จังใด ก็บ่โทษดอกที่โทษโทษผู้ไปเสีย ไปกินขี้ไปกินเยี่ยว กินได้จังใดเฮ็ดได้จังใดสันดิ เออ หาว่าขี้ผู้นั้นศักดิ์สิทธิ์เยี่ยวผู้นั้นศักดิ์สิทธิ์รักษาโรครักษาภัยได้ ภาษาขี้ไข้ขี้กาขี้เกียจก็ไปกิน โอ้ยปัญญาเนาะปัญญาปัญญาคน สติคนมีได้พอสำนั้น เบิดแล้วศาสนาของเฮา ผู้ที่มีปัญญาสำนั้น บ่ตึกตองบ่คิดบ่อ่านเบิ่ง สิจริงสิเฮ็ดส่ำใด กับโพดกับพ่อ บัดนี้ให้ถามแน่คันสิไปกินขี้ผู้เป็นบิดาว่าศักดิ์สิทธิ์ปานนั้น กินเยี่ยวบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ปานนั้น พ่อกับแม่มันป่วยนอนทับขี้อยู่มันเคยไปบายมันเคยไปล้างบ่ ขี้ไข้พ่อขี้ไข้แม่มันเคยไปสีไปขัดให้บ่ คันมันศักดิ์สิทธิ์นี่ขี้ไข้พ่อขี้ไข้แม่ก็สิบ่ดีกว่าบ่ เหี่ยวพ่อเหี่ยวแม่ก็สิบ่ศักดิ์สิทธิ์กว่าบ่บุญก็สิบ่ได้หลายกว่าบ่ อันหัวงอกๆแล้วเด้อซุ่มไปอยู่หั่นมีแต่หัวงอกๆเบิดบ่อายลูกบ่อายหลานหวา บ่อายวงตระกูลเจ้าของหวา เกิดมาอยู่ในศาสนาหยัง สร้างไปเสียหลงงมงายปานนั้นก็กระเดือ เสียก็เสียปวดเสียพ่อสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ อับอายประชาโลกอับอายหมู่บ้าน อับอายชาวอำเภออับอายถิ่นฐาน บ่ย่านพี่ย่านน้องอยากอายแน่หวาบ่มีจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์แน่หวา ก็บ่ได้ว่าให้ฮักก็บ่ได้ว่าให้ซัง แต่ฟังให้มีเหตุมีผลก็นั้นแน่บ่ได้ติ ไปกินขี้ไข่ไปกินเยี่ยวเขาไปกินอึเขา โอ้ยจะมันศักดิ์สิทธิ์หลายจะมันวิเศษหลาย กินแล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ติ กินแล้วผู้ดีผู้งามขึ้นติ กินแล้วร่ำแล้วรวยติ สภาพมันจมปักอยู่ใต้อำนาจความโง่เขาปัญญาซั่นแหล้วเพิ่นว่า เขาเอิ้นปัญญาควาย สมองควาย เออควายมันก็ยังบ่กินขี้เด้อมันยังกินหญ้าพุ่นเด้อ กินหญ้ากินใบไม้พุ่นเด้อ ขี้เหี่ยวมันก็บ่กินเด้อควายเด้อมันขี้ใส่แล้วหญ้ามันก็ยังบ่กิน อันนี้เจ้าของฝากก็ควายกินขี้คนไปกินเหี่ยวคน เกิดมาจนหัวงอกแล้วอายุจนว่าสิพ่อลอยแล้วใกล้สิตายแล้วก็ยังไปหลงเสียของงมงายของมุนี บ่คิดอยากอายพี่บ่คิดอยากอายน้องติ ประชากรไทยมีส่ำใดเจ็ดล้านกว่าคน เจ็ดสิบกว่าล้านคน นี่โตเจ้าของสามสิบคนไปหลงเสียว่าศักดิ์สิทธิ์ว่าเป็นผู้วิเศษ เหาะเหินเดินอากาศได้ปานใดมันดีปานใด สร้างไปเสียคักเสียแหน่ปานนั้น โอ้ สกปรกโสโครกน้ำก็บ่อาบหัวก็บ่สา เขียวก็บ่แปรงเอ้ยไปกินขี้คอขี้ไข่ไปกินขี้ เขาว่าสันดานฝากก็หมา เออ ปากก็หมาหมาซุมื้อนี่มันบ่กินขี้แล้วเด้อ กินอาหารพุ่นน่ะมีอาหารกินพุ่นน่ะ อืม อันนี้คนก็คักได้นี่เป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีจิตใจสูง แต่ว่าปัญญาต่ำสมองต่ำความคิดต่ำ เชื่อในสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ งมงาย บัดพ่อกับแม่นอนอยู่บ้านเจ็บออดแอดมันคือบ่ไปเบิ่งขี้ไคลมันคือบ่ไปถูกิน เหี่ยวพ่อเหี่ยวแม่มันเหี่ยวอยู่น้ำบอนคือบ่ไปกินคือบ่ไปเมียนคือบ่ไปเซ็ด ขี้พ่อขี้แม่มันคือขี้เดียดแท้ บัดขี้ผู้นี้มันเป็นขี้ศักดิ์สิทธิ์ซะบ่ กินแล้วสำบายดีแท้บ่ กินแล้วร่างกายแข็งแรงดีแท้ติ ไปหลงเอาแท้เอาว่าหลงงมงายในสิ่งที่บ่ดี นี่ล่ะเพิ่นว่ามนุษย์ มีปัญญาสมอง สู่กล้วยบักตู้ก็บ่ได้ เออคันเด็กน้อยเกิดมาว่านนี่ก็บ่ใครแหน่ อันนี้มีแต่รุ่นหกสิบเจ็ดสิบแล้วแปดสิบปีแล้วเก้าสิบปีแล้วก็ยังไปหลงเสียงมงายของหมู่นี้ ยังไปเสียว่าของศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แม้แต่โตผู้เป็นบิดาผู้ใหญ่ผู้นั้นน้ำบ่อาบว่ามันเป็นโสโครกเป็นหยังบ่ กันเราเก่งปานนั้นแล้วก็เราคือถูกจับได้สั่นเราคือบ่เสกให้บ้านให้เมืองให้มันฮู้มันเฮืองแน่สั่น แต่แม่นหมอเก่งอีหลีก็ได้ เจไปเขาว่าหิวปีกหยังสิเขาออกข่าวไอทั่วโลกแค่หยัง โอ้พระก็บ่แม่น หลวงปู่ก็บ่แม่นฤาษีก็บ่แม่นจักเป็นอีหยังคือเอิ้นชีเปลือย พวกสัพพเวสีพวกน้ำบ่อาบพวกอุบาท เอาปัญญามาสู่พวกคนโง่ เออพวกหูเบาหลงเชื่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สั่งสอนอยู่ซุมื้อ อีหยังมาสิสู่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีหยังมาสิสู่คุณคุณงามความดีของเฮา เป็นโรคเป็นภัยกับยาโรคบอกโรงพยาบาลตัวยาแพทย์ยาหมอซั่นตัว เออเจ็บป่วยบ้ายาหมอบ่มีก็ต้มสมุนไพรตัว แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา นี่ไปหากินขี้กินเยี่ยวคนน้ำบ่อาบโอ้ยปัญญาซัวคักไหล สมองหมาปัญญาควายเพิ่นว่าขี้ไล่แห้งซัวหลาย